โอเค ฮ่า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  ตุยเย่ไปซะ ว้า กดไม่ทัน รีเฟกวัยรุ่นนะครับเผื่อมันมา ระยะประชิด <laughs> ผมถอยก่อนดีกว่านะครับ เออมันเอาไม่ทันนะ เดี๋ยวมันเอาไม่ทัน ตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ เอาไปซะอ้าว เล่นน้อยคอยนานนะครับแมปนี้เลยนะ อ้าว อะไรของเขาวะนะ อ้าว <laughs> คือชนตุยกันหมดเลยอ้าว อ้าว <laughs> โอเค ก็มาดิ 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 โอ้ มันต้องใช้ท่าหน่อยละนะครับ เอา เอา อะไรวะนะ <laughs> โคตรโกงเลยอ่ะกระโดดฟันนะครับ มันจัดมันจัด <laughs> มองแทบไม่ทัน โอ้โหกะจะใช้ท่านะครับ อดรอเลย เออ นี่เป็นไง <laughs> เฮ้ย เออ โหน่าจะเอาไม่ทันนะเมื่อกี้นะครับ มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังอะ โหอย่างแรงเลยอะ โอ้โห น่ากลัวจัดดูดิ โอ้โห เออเดี๋ยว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  ลั่นลั่นลั่นเมื่อกี้ลั่นนะครับ น่ากลัวจัด มีแต่คนดุดุดูดิ กระโดดฟัน ลูกเซียน อุ้ย ได้คิวว่ะเอาว่ะ สี่คนสุดท้ายนะครับ นี่ไง เออมันไม่เหมาะกับผมว่ะแบบอย่างนี้นะครับ ไม่เซียนเลยอะ <laughs> เมื่อกี้ได้สปินมาหนึ่งรอบนะครับได้มาฟรีอ่ะไป หมุนนะครับอันนี้ถ้าได้ดาบนะ อารมณ์โจ๊ะอื้อหือ คูณสองเงินเอามาทำพื้อ ไม่อยากจะได้ เหลือเชื่อ แล้วก็มีเงินอยู่เจ็ดร้อยนะครับผมจะ เอ่อสุ่มหาดาบแล้วกันนะครับ ขอดาบแบบ แจ่มๆอะได้ปะ ขอสีโอ้โหขาวจั๊ว <laughs> ขาวจั๊วเลย เฮ้ยโอ้โหเกือบจะได้สีทองนะครับขอนทอ โอ้โห อุ้ย โอ้ my god ทองสามอันติดนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ <laughs> อันนี้ดวงเออ ฮะ เฮ้ย <laughs> โอ้ my god สองครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห ขาวจั๊วล้วนๆ โอ้โห my god ก็รอเอือเกลือ เข้มจัด โห ดูดิ ขาวจั๊ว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 นะครับ จั๊วจั๊วจั๊ว ไม่ได้สีน้ำเงิน ไม่ได้สีทองเลยนะครับ อันนี้ของฟรีนะ ใส่โค้ดได้นะครับ ดาบแบบ ดาบฮอทดอกนะครับ เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแมปนี้นะครับ แมปที่ เล่นน้อยคอยนาน <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบาย